สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ คนสวยตอนนี้ก็ยังไม่หายนะคะ อาการนี่คือ บางวันก็ดีบางวันก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีนะคะ เมื่อเช้านี่คือก็ถ่ายเริ่มถ่ายเป็นก้อนนะคะแล้วก็พอตกช่วงบ่ายมาช่วงที่ พ่อใหม่พา เด็กๆไปแสดงรอบบ่าย ก็อยู่กับน้องแป๋วนะคะเริ่มเหมือนมีถ่ายเหลวออกมาอีกนะคะแล้วท้องน้องก็ดูเหมือนรู้สึกว่าจะ ท้องแข็งๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เอาน้ำมัน นวดน้ำมันให้นะคะ นวดน้ำมันให้ อันนี้ก็เป็นน้ำมัน ที่ใช้ตัวเดียวกันกับ ที่ทาแก้เจ็บขานะคะ น้ำมันนวดน้ำมันเขียวนะคะ ทานวดท้องให้ น้ำมันตัวนี้จะมีฤทธิ์เป็น เป็นออกฤทธิ์ร้อนนะคะ ออกฤทธิ์ร้อนจะช่วยเข้าไปใน อะไรอะระบบข้างในนะคะคือระบบลำไส้ คือตอนนี้น้อง น้องถามว่าน้องถ่ายไหมน้องถ่ายนะคะแต่ว่า
ไม่ค่อยกินอะไรไม่รู้
น้องไม่ค่อยได้กินอะไรเลยนะคะ
คือเราไม่กินยา
แล้วก็รู้สึกว่า ท้องบวมนะคะท้องบวมท้องแข็งนะคะคือไข่มุกนี่คือเขาจะกินยายาก เขาจะไม่กินยานะคะคือกล้วยให้กินก็ไม่กินเหมือนที่น้องแป๋วเคยบอกแหละนะคะ คือไม่ยอมกิน บางทีก็ซึมบางทีก็เล่นนะคะ อันนี้เอาน้ำมัน ทาให้ทั้งสองข้างดูสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเลย ท้องน้องรู้สึกว่าจะบวมแรงหน่อย บวมแบบ นี่นะคะดูด้านข้าง อันนี้ตัดต้นไผ่ให้กินกินนะคะ แต่ว่าหญ้านี่ไม่กินหญ้านี่บางทีก็กิน กินแค่ช่วงลำนะคะกินแค่ช่วงลำแค่ไม่กี่ต้น ก็หยุดกินนะคะอันนี้ตัดต้นไผ่ให้ก็ถือว่า กินดีอยู่นะคะ ถือว่ากินดีอยู่ เมื่อช่วงที่พ่อใหม่ไปแสดงนี่ก็ น้องมีอาการเจ็บท้องนะคะเจ็บท้องน่าจะบิดนะก็ นั่งลง นอนคุกเข่าอยู่หลายรอบอยู่นะคะ
โอ้
อ่ะยานี้ ออกเป็นมีฤทธิ์เป็น
โคตรร้อนเลย
เป็นยาร้อนนะคะดูขนาดพ่อใหม่ อันนี้ความจริงบางคนเขาใส่ถุงมือนะแต่ว่าคือ ถุงมือสำหรับเราเองอะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะโอเค มันไม่ค่อยจะทั่วถึงในการ มันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เวลาเรานวดอะค่ะมัน มันไม่ค่อยเต็มที่เนาะมันสู้มือเปล่าไม่ได้นะคะ ทาแล้วก็นวดนวดให้นะคะ น้องไม่กินยาเลยนะคะ น้องไม่ยอมกินยาเลย
อยากพีดบ่
ถ้ากินยาง่ายกว่านี้หน่อยมันก็น่าจะโอเคกว่านี้เนาะแต่ว่านี่คือ ยาที่เวลาน้องแป๋วใส่กล้วยให้กินก็คือรู้เลย บี้ทิ้งหมดนะคะไม่ยอมกิน อันนี้น้องแป๋วก็โทร โทรแจ้งคุณหมอเอาไว้อีกแล้วนะคะ โทรแจ้งคุณหมอเอาไว้ก่อน เบื้องต้นเราก็เอา ยาเขียวนี่แหละนะคะ ทาให้ก่อนรอคุณหมอนะคะ กินไม่ได้ก็คงจะต้องฉีดเอา แต่ตานี่ก็ยังซึมอยู่ ยังซึมนะคะ น้องนอนเร็วทุกคืนเลยนะคะ สองทุ่มนี้ก็ นอนแล้ว เพราะว่าน้อง น้องไม่ค่อยกิน น้องไม่ค่อยกิน พอเริ่มมืดปุ๊บน้องก็ นอนเลยนะคะโอ้ดู ดูซึม
อู้ มีหน้าเปิดนายพอเนี่ย
แล้วว่าเราจะไปตัดไม้ให้ด้วยนะคะ เมื่อวานตัดไม้มารู้สึกว่าน้อง น้องกินอยู่นะคะ น้องก็ถือว่ากินดีอยู่ เดี๋ยวเราจะออกไปตัดไม้อีก บางทีก็ถ่ายเป็นก้อนนะคะ เมื่อเช้านี่ถ่ายเป็นก้อนนะคะ รอบเช้า เมื่อวานนี้แทบจะไม่ถ่ายเลย เมื่อวานแทบจะไม่ถ่ายนะคะ ก็เมื่อเช้าก็มาถ่ายถ่ายเป็นก้อนนะคะ พอตกบ่ายมาก็เริ่มเหลวอีกนะคะ บางทีก็ ก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยว รอดูน้องไปเรื่อยๆ ระหว่างที่รอคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ช่วงนี้ก็จะ หลายๆเคสหน่อยเนาะ กดดูท้องน้องนะคือแข็งมาก ท้องแข็งเพราะว่าน้องไม่ตด น้องไม่ผายลมนะคะ แต่ว่าคือถ่ายนะคะ ยังถ่ายอยู่ สงสารเลยคนสวยนี่ รู้สึกว่ารอบนี้น้องเป็นนานมากนะคะ เป็นนานแล้วก็เป็นแรงด้วย คือทุกครั้งอ่ะน้อง น้องเป็นน้องกินกล้วยนะคะ น้องกินกล้วยได้ แต่ว่ารอบนี้คือน้องไม่เอาอะไรเลยกล้วยที่ชอบชอบก็คือน้องก็ไม่กินนะคะ มันทำให้เราแบบ คิดหนักเลย ดูท้อง ท้องบวมมาก
ปีใหม่เฮียนกันสามคืนน่ะ หาผู้กินมากินแต่เปียกใหม่เนี่ย
โอเคค่ะ เมื่อกี้ที่หยุดไปแป๊บนึงก็คือคุณหมอเข้ามาดูอาการน้องนะคะ ที่น้องแป๋วโทรแจ้งไว้นะคะ ก็ คุณหมอเข้ามาดูอาการก็คือเบื้องต้นน้องกินยาไม่ได้นะคะ ก็เลยให้เป็นการฉีดยาแทนเอานะคะ คุณหมอบอกว่าสาเหตุที่น้องไม่ผายลมไม่อะไรนี่ก็เพราะเป็นว่าลำไส้เคลื่อนตัวช้านะคะ ก็เลยฉีดยาเป็นยาขับแก๊สนะคะ แล้วก็ยายาแก้ปวดให้นะคะสองเข็ม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาน้องออกเดินบริเวณตรงหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้มี ฟ้าร้องนะคะ มีลมมาก็ เดินแค่หน้าบ้านก่อนนะคะ ยังไม่อยากเดินไปไกลนะคะ เดี๋ยวอันตราย ตอนนี้ฟ้าร้องแรงมากค่ะ เดี๋ยวก็น้องเปียวก็จะไลฟ์ขออภัยค่ะ น้องเปียวก็จะถ่ายสักแป๊บนะคะ ให้กับแม่ๆพี่ๆได้รับชมนะ ก็พาน้องเดินนะคะ พาน้องเดิน บริเวณหน้าบ้านนี่แหละนะคะ ตอนนี้ก็ฉีดยาไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูอาการนะคะ คุณหมอก็จะเข้ามาดูอีกครั้งนะคะ เพราะว่า น้องรู้สึกว่า ท้องป่องอย่างที่น้องเปียวบอกแหละ แล้วก็มีเจ็บบิดนะคะ ก็พาเดินให้มัน ให้ลำไส้มันทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ เมื่อช่วงบ่ายนี้ก็มี มีถ่ายเหลวอยู่บ้างนะคะ ก็เลยไม่อยากจะเดินไกล เดี๋ยวไป ถ่าย บนถนน เดี๋ยวช้างตัวอื่นเขาเดินมาจะ ติดกันไปอีกนะคะ ก็จะเดินเล่นบริเวณหน้าบ้านนี่แหละนะคะ บรรยากาศมันก็ไม่เอื้ออำนวยด้วยนะคะ มีเสียงฟ้าร้องมา สงสารนะ ตุยนุ้ยไม่ล่าเริงเลยนะคะ น้องไข่มุก ตอนนี้ลมแรงค่ะ ลมแรงก็ไม่อยากพาน้องเดินออกไกล เพราะว่าน้องเองก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ ช้างที่ไม่ค่อยได้เดินส่วนมากอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตกใจไปหมดนะคะ ฉีดยาไปแล้วก็รอดูแต่อาการว่า จะเป็นยังไงนะคะ
โอ้ย ไม่ให้ เอา เอา
ไปนุ้ยไป แล้วก็จะนวดน้ำมันให้น้องเป็นระยะระยะเอานะคะ นวดเยอะเดี๋ยวจะออกร้อนเกินไป พาเดินผ่อนคลาย เออตุยนุ้ยตุยนุ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนกเราจะมาอัปเดตอาการของน้องนะคะให้กับพี่ๆแม่ๆได้รับชม กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องเดินก่อนนะคะ ก็มีเสียงฟ้าร้องเข้ามา เริ่มบ่อยแล้ว หนูก็เลยไม่อยากจะ ถ่ายนานนะคะ เดี๋ยวเกิดอันตรายนะคะ ก็จะพาน้องเดินวนอยู่แถวนี้สักหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอาการน้องให้กับพี่ๆแม่ๆได้ทราบอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ